ครับ
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะดิฉันจะขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้นำเสนอต่อสภาเพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติได้ทำหน้าที่ตรวจสอบพิจารณาการใช้งบประมาณของฝ่ายบริหาร ท่านประธานคงจำได้นะคะว่าในวาระพิจารณางบประมาณของปีที่แล้วดิฉันได้อภิปรายถึงการกำหนดวงเงินของหน่วยงานรับงบประมาณต่างๆที่ตั้งงบประมาณโครงการค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีจำนวนอยู่อย่างน้อยๆนะคะ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท และสำหรับในปีนี้ค่ะในวาระรับหลักการนะคะ ในในวาระรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันขออภิปรายถึงงบประมาณในส่วนนี้อีกครั้งค่ะเพื่อให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณในครั้งนี้เป็นไปโดยครบถ้วนเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้และสามารถจัดลำดับความสำคัญโครงการต่างๆให้ดียิ่งขึ้นให้สมกับที่พี่น้องประชาชนได้ไว้วางใจมอบอำนาจให้กับพวกเราทุกคนมาช่วยกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในฐานะผู้แทนราษฎรค่ะ ท่านประธานคะสำหรับในปีงบประมาณปี หกหก นี้นะคะงบประมาณโครงการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะถูกขอจัดสรรเข้ามาในปีนี้มีอยู่อย่างน้อยๆ สามหมื่นห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งดิฉันยังไม่ได้นำงบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันที่อาจจะไปรวมหรือซ่อนอยู่ในหมวดหมู่โครงการก่อสร้างที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่า สิบ ล้านบาทมารวมนะคะ โดยในปีนี้ดิฉันและคณะทำงานของพรรคก้าวไกลค่ะได้แบ่งงบประมาณออกเป็น ห้า ประเภทเช่นเดิมค่ะดิฉันขอสไลด์ด้วยค่ะ โดยแยกออกเป็นนะคะการขอจัดสรรผ่านหน่วยรับงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์เป็นจำนวนเงิน แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะแล้วก็ขอจัดสรรผ่านโครงการพิทักษ์รักษาโครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และโครงการตามพระราชประสงค์อีก หกร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และขอจัดสรรผ่านโครงการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นจำนวนเงิน สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทค่ะ ขอจัดสรรผ่านโครงการหลวงและโครงการตามพระราชดำริเป็นจำนวนเงินอย่างน้อยๆนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทค่ะและสุดท้ายนะคะขอจัดสรรผ่านโครงการสนับสนุนกิจกรรมพิเศษหลวงอื่นๆอีกประมาณ สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะหรือเพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน แต่ในจำนวนทั้งหมดนี้นะคะก็มีส่วนที่ลดลงค่ะท่านประธานคะโดยงบประมาณโครงการถวายความปลอดภัยเนี่ยลดลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าก็เป็นเพราะว่าปีนี้นะคะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะไม่มีการจัดตั้งงบประมาณเพื่อซื้อเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะเข้ามาแล้วนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นไปตามที่อ้างอิงจากเอกสารงบประมาณของสำนักงบในที่ส่งเข้ามานะคะ ส่วนงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำรินะคะถึงแม้ว่าปีนี้นะคะจะมีการขอจัดสรรเข้ามาลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะคะแต่ดิฉันก็ยังพบปัญหาแบบเดิมค่ะ นั่นก็คือการตั้งงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำรินะคะซึ่งหน่วยรับงบประมาณจำนวนหลายหน่วยเลยนะคะที่ทำโครงการที่มีชื่อเดียวกันแต่กลับกลายเป็นต่างคนต่างทำนะคะไม่ได้หาความร่วมมือในการดำเนินโครงการร่วมกันนะคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างอย่างเช่น โครงการที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะที่มีการตั้งโครงการนะคะกระจายไปในอย่างน้อยนะคะแปดกระทรวงนะคะแล้วก็มีอยู่ในกระทรวงกลาโหมนะคะ มีการตั้งอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะคะกระทรวงต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมนะคะแล้วก็ กระทรวง ศึกษาธิการนะคะซึ่งกระทรวงเหล่านี้นะคะก็ไม่ได้มีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ หรือโครงการที่ใช้ชื่อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ เป็นโครงการที่ใช้ชื่อว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่ใช้งบประมาณรวมมากกว่าสามร้อยสามสิบสามล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามันไปกระจายอยู่ในแผนงานพื้นฐานแผนงานยุทธศาสตร์แผนงานบูรณาการรวมกันแล้วทั้งสิ้นประมาณสิบแผนค่ะแล้วก็มีโครงการกระจายอยู่ในห้าสิบเอ็ดหน่วยงานรับงบประมาณนะคะแล้วก็ไปซ่อนอยู่ในกระทรวงกลาโหมค่ะมีอยู่ในทุกเหล่าทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือหรือทัพอากาศนะคะซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ชัดจริงๆค่ะว่าหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการดำเนินงานแล้วโครงการนี้เนี่ยเอ่อมันไปเกี่ยวข้องกับพันธกิจของหน่วยงานที่ดิฉันได้กล่าวมาแล้วอย่างไรบ้างนะคะและนี่มันแสดงให้เห็นถึงนะคะการจัดสรรงบประมาณภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่มันไม่สมเหตุสมผลในการจัดทำงบประมาณนะคะแล้วก็ไม่ตรงกับพันธกิจไม่ตรงกับภารกิจหลักของหน่วยงานแล้วก็ไม่ตอบโจทย์ต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะท่านประธานดิฉันเห็นว่า เราควรที่จะมอบหมายโครงการเหล่านี้นะคะให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะรับไปเป็นการเฉพาะไปเลยนะคะแล้วก็ กำหนดให้หน่วยงานนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานโครงการเหล่านี้ไปเลยค่ะซึ่งนอกจากนะคะมันจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะคะมันยังจะสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดงบประมาณแล้วก็ลดภาระงานของบุคลากรของภาครัฐลงไปได้อีกด้วยนะคะแล้วก็มันจะทำให้ไม่เกิดโครงการที่เป็นเบี้ยหัวแตกที่ต่างคนต่างคิดแล้วก็ต่างทำต่างของงบประมาณอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สามารถเอาสไลด์ลงได้นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะท่านประธานยังมีโครงการในพระราชดำริที่ทำอย่างไรนะคะก็ยังไม่เสร็จสักทีค่ะดิฉันขอยกตัวอย่างโครงการเดียวกันกับที่ดิฉันเคยอภิปรายไปเมื่อปีที่แล้วนะคะนั่นก็คือโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะซึ่งเป็นโครงการในจังหวัดปราจีนบุรีเป็นโครงการของกรมชลประทานที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ค่ะที่ใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านนะคะแล้วก็ใช้เวลาสร้างมายาวนานมากกว่าสิบปีแล้วนะคะแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักทีค่ะโครงการนี้ผ่านมติครม.มาตั้งแต่ปีห้าสองนะคะแล้วก็มีมติอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยกำหนดระยะเวลาตั้งแต่ปีห้าสามจนถึงปีหกหนึ่งแต่นี่ปีหกห้าแล้วค่ะท่านประธานโครงการนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จค่ะแล้วก็ขอเลื่อนระยะเวลากำหนดแล้วเสร็จออกไปเรื่อยๆตอนนี้งบประมาณปีหกสามเอ่อตอนปีงบประมาณหกสามนะคะก็บอกว่าจะแล้วเสร็จปีหกสี่ ตอนปีหกสี่ก็บอกว่าจะแล้วเสร็จปีหกห้าเมื่อตอนนี้เนี่ยปีหกห้าแล้วก็บอกว่าจะแล้วเสร็จปีหกหก ท่านประธานคะเมื่อปีที่แล้วดิฉันได้อภิปรายเรื่องนี้ไปแล้วค่ะแล้วพอตอนนี้เนี่ยงบประมาณปีหกหกเนี่ยก็เสนอขอเข้ามาเพื่อขอจัดสรรงบเข้ามาอีกแล้วระบุว่าจะแล้วเสร็จปีหกเจ็ด ท่านประธานคะพอเห็นแบบนี้นะคะดิฉันก็เชื่อได้เลยค่ะว่าเดี๋ยวพองบปีหกเจ็ดเข้ามาเนี่ยกรมชลประทานก็คงจะขอจัดสรรเข้ามาอีกแล้วก็แจ้งว่าจะแล้วเสร็จในปีหกแปด ซึ่งพอมันเข้าไปสู่ในชั้นกรรมาธิการงบประมาณนะคะ งบประมาณพวกนี้ที่มีชื่อโครงการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็เห็นว่ามันถูกปล่อยปละละเลยไม่มีการอภิปรายถึงไม่ถูกตรวจสอบไม่มีการปรับลดลดงบแล้วก็ถูกปล่อยผ่านไปเลยในทันทีค่ะ เอ่อแล้วท่านประธานคะโครงการที่มันก่อสร้างไม่เสร็จจบไม่ลงแบบนี้นะคะมันไม่ได้มีแค่โครงการห้วยสมงโครงการเดียวนะคะแต่ในชั้นกรรมาธิการงบประมาณเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลนะคะได้สอบถามจากผู้แทนของสำนักคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรนะคะว่าได้มีการประเมินความเหมาะสมของโครงการที่ได้รับพระราชทานพระราชดำริมาเมื่อหลายสิบปีก่อนหรือไม่ เป็นที่น่าแปลกใจค่ะท่านประธานท่านประธานทราบไหมคะคำตอบของสำนักงานกปรตอบว่าอย่างไรกปรตอบกลับมาว่าไม่มีค่ะ เท่ากับไม่เคยมีการประเมินโครงการที่รัฐบาลรับพระราชทานพระราชดำริมาเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะจนถึงวันนี้เนี่ยสภาพพื้นที่สภาพภูมิประเทศการใช้ประโยชน์ในที่ดินของพี่น้องประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะคะแต่ว่าโครงการต่างๆเนี่ยยังมีความจำเป็นที่ต้องทำอยู่หรือไม่ทางสำนักงานกปรไม่มีการที่จะประเมินโครงการเหล่านี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะท่านประธานดิฉันจึงอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานนะคะผ่านไปยังรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานราชการผู้ที่รับผิดชอบส่วนในโครงการพระราชดำริต่างๆนะคะว่าให้นำโครงการในการบริหารจัดการของท่านเนี่ยนะคะกลับไปศึกษาใหม่ว่าโครงการนั้นเนี่ยจะยังจำเป็นต่อการดำเนินโครงการอยู่หรือไม่เพราะหลายโครงการนะคะเป็นโครงการที่รัฐบาลเองเนี่ยได้รับสนองพระราชดำริมาเมื่อสามสิบปีที่แล้วหรือสี่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำไปค่ะแล้วก็สภาพการในพื้นที่เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วค่ะการขาดแคลนหรือความต้องการที่เมื่อก่อนเคยมีอยู่นะคะก็อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ ดิฉันจึงอยากจะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกสักประเด็นนะคะว่า ถ้าหากโครงการของท่านเป็นเรื่องที่มันพ้นสมัยไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอีกต่อไปแล้วเนี่ยหรือติดปัญหาไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ตามเป้านะคะก็ขอให้หน่วยงานราชการนั้นๆเนี่ยหยุดขอจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมได้แล้วค่ะแล้วก็ได้โปรดอย่าใช้ชื่อโครงการในพระราชดำริโครงการตามปณิธานหรือโครงการเฉลิมพระเกียรติต่างๆนะคะมาเป็นเกราะกำบังในการขอจัดสรรหรือขอแอบอ้างในการจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานเพราะมันจะไม่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของสถาบันเลยค่ะ ท่านประธานคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ดิฉันได้อภิปรายไปเมื่อปีก่อนค่ะคือเรื่องของการนำเอา สถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะอัตลักษณ์หนึ่งของชาตินะคะมาเป็นเครื่องมือด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะซึ่งดิฉันอยากจะขอยกตัวอย่างเช่นนะคะการจัดงานเทศกาลนะคะในวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะอย่างเช่นวันเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญยาวนานเป็นสัปดาห์เลยนะคะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ ของเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญนะคะโดยในสมัยนั้นเนี่ยมีการจัดงานเฉลิมฉลองแบบทั่วประเทศอย่างคึกคักเลยค่ะแล้วก็มีการแสดงมีการประกวดมีงานออกร้านนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าค่ะซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ท่านประธานคะในขณะเดียวกันนะคะดิฉันก็เพิ่งได้เห็นค่ะเอกสารของเอ่อหนังสือเวียนของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่สั่งให้จังหวัดแล้วก็อำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันพรุ่งนี้นะคะดิฉันก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ควรจัดทำโครงการแบบเหวี่ยงแหหรือว่าเป็นเบี้ยหัวแตกเพราะว่า มันต้องไม่ลืมค่ะว่าประเทศไทยเรามี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะมี แปดร้อย กว่าอำเภอแล้วก็มี เจ็ดพัน กว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าเราจัดงานแห่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเราก็จะใช้เงินไปเกือบ แปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจใดๆเลยนะคะดังนั้นนะคะถ้ารัฐบาลนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆนะคะก็ควรจะจัดงานให้สมพระเกียรติโดยให้ทุกจังหวัดวางแผนการจัดงานโดยคำนึงถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะซึ่งอาจจะอาจจะมีการจัดให้มีงานเทศกาลงานออกร้านนะคะหรือว่าจัดงานที่ศาลากลางนะคะแล้วก็ให้ส่วนราชการนะคะมา รวมกันจัดซุ้มนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหรือว่าให้มาจัดงานในพื้นที่เดียวกันโดยไม่จำเป็นต้องไปกระจายซุ้มกระจายเวทีนะคะไปตามอำเภอต่างๆโดยให้จัดออกมาในรูปแบบให้มีภาพลักษณ์สวยงามนะคะซึ่งมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ เป็นการทำให้สมพระเกียรติตามพระราชประเพณีได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะท่านประธานดิฉันยังหมายรวมไปถึงนะคะการเปิดสถานที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะอย่างเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะหรือว่าพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะโดยอาจจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของสถาปัตยกรรมนะคะรวมไปถึงจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เหมือนกับ ในปัจจุบันเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เยี่ยมชมวัดพระแก้วได้นะคะหรือเหมือนกับ ตัวอย่างในประเทศอังกฤษก็ได้ค่ะที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนะคะเข้าไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังต่างๆได้นะคะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้เข้าประเทศในแต่ละปีได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ ท่านประธานคะเมื่อดิฉันพูดถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ซ่อนอยู่ในกระทรวงทบวงแล้วก็กรมต่างๆแล้วดิฉันก็ต้องขออภิปรายถึงงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการในพระองค์นะคะที่ขอจัดสรรเข้ามาในปีนี้ แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งลดลงจากปีก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะหรือว่าคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าดิฉันก็กลับพบว่า ในเอกสารงบประมาณเล่มขาวคาดแดงของสำนักงบนะคะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรเลยนะคะดิฉันจึงไม่ทราบแน่ชัดจริงๆค่ะว่าที่งบประมาณลดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยมันไปลดลงที่กิจกรรมใดนะคะแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ชี้แจงรายละเอียดนะคะก็เป็นสิ่งที่เพื่อนสสของพรรคก้าวไกลนะคะก็ได้อภิปรายไปเมื่อ งบประมาณปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยังพบว่าการจัดทำงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีแค่ก้าวหน้านะคะรายละเอียดงบประมาณก็มีแค่หนึ่งบรรทัดมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนอกจากบอกว่างบประมาณทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนราชการในพระองค์นะคะตามแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านประธานดิฉันก็ได้ทราบมาว่าในปีนี้นะคะสำนักงบประมาณเนี่ยได้ส่งหนังสือคำเชิญนะคะไปยังส่วนราชการในพระองค์นะคะเพื่อให้เข้ามาชี้แจงงบประมาณด้วยซึ่งดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีตัวแทนนะคะเข้ามาชี้แจงรายละเอียดการขอจัดสรรงบประมาณนะคะและนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากค่ะที่สภาและประชาชนนะคะจะได้เข้าใจนะคะถึงรูปแบบและการใช้จ่ายงบประมาณที่จัดสรรให้กับส่วนราชการในพระองค์มากขึ้นด้วยค่ะ ว่าเงิน แปดพัน กว่าล้านนะคะที่ถูกนำไปจัดสรรเนี่ยไปใช้ดำเนินการในค่าอะไรบ้างแล้วส่วนราชการในพระองค์เนี่ยมีบุคลากรถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนตามที่สำนักงบได้เคยชี้แจงเป็น ลักษณะเป็นปากเปล่าเมื่อปีก่อนหรือไม่นะคะแล้วก็เมื่อสภาได้รับทราบว่าส่วนราชการในพระองค์นะคะมีความต้องการที่จะใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องใดบ้างนะคะก็ดิฉันก็คิดว่าสภาเองเนี่ยก็จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาค่ะแล้วก็ช่วยตรวจสอบว่างบประมาณที่รัฐบาลขอจัดสรรเข้ามาเนี่ยเหมาะสมหรือเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจให้บรรลุผลตามพันธกิจของส่วนราชการในพระองค์ด้วยหรือไม่นะคะแล้วจริงๆแล้วนะคะท่านประธาน การเปิดเผยในรายละเอียดเนี่ยมันจะเป็นผลดีในการลดความเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ไม่เพียงเป็นผลดีต่อหน่วยงานราชการส่วนพระองค์เท่านั้นค่ะท่านประธานแต่ว่าดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์และพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะท่านประธานดิฉันมีประเด็นสำคัญค่ะที่จำเป็นจะต้องหารือกับท่านประธานค่ะดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าการพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยโปร่งใสและตรงไปตรงมาและมีวุฒิภาวะเนี่ยแหละค่ะมันจะทำให้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของเรามั่นคงสถาพรซึ่งจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยนะคะดำรงอยู่คู่กันอย่างสง่างามเฉกเช่นในนานาอารยประเทศค่ะ แต่ท่านประธานคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะมีผู้ร้องไปร้องต่อกกต.ค่ะว่าการอภิปรายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของดิฉันและเพื่อนสสพรรคก้าวไกล อาจเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ท่านประธานคะ หลังจากการอภิปรายของดิฉันสิ้นสุดลงนะคะดิฉันจะขอให้ท่านประธานในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติและท่านก็ได้นั่งฟังดิฉันอภิปรายจนจบเนี่ยค่ะให้ช่วยวินิจฉัยหรือให้ความเห็นค่ะว่าสรุปแล้วสภาผู้แทนราษฎรของเราซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงสุดของประเทศนี้มีเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่จะอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในทุกหน่วยงานที่ทำคำขอจัดสรรงบประมาณเข้ามาหรือไม่ หรือสภาผู้แทนราษฎรของเราห้ามไม่ให้อภิปรายถึงเอกสารงบประมาณหน้าใดบรรทัดใดมาตราใดหรือบางหน่วยรับงบประมาณใดหรือไม่ และสรุปแล้วนะคะการทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกบาททุกสตางค์ถือเป็นหน้าที่ที่พวกเราทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของพี่น้องประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้หรือเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันแน่คะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานว่าท่านจะให้ความกระจ่างแก่ดิฉันเพื่อให้พวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรทุกคนได้เข้าใจว่าสถานะและอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรของพวกเราอยู่ตรงไหนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดิฉันขอความเห็นจากท่านประธานค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนท่านกำนันหิตอย่าเพิ่งนะครับให้ท่านรัฐมนตรี ได้ตอบชี้แจงก่อนนะครับส่วนตอบ คำถาม